ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายนิซาครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี
คุณมาจากที่ไหนครับ
มาจากจังหวัดอยุธยาครับ ตำบลลาดบัวหลวง ถนนไม้ตา
ได้ข่าวมาว่าคุณอินเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศคือดูไบ มานาน ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ก็ จุดเริ่มต้นเลยคือไปอยู่ตั้งเอ่อตั้งใจอยากไปเรียนนะใช่ไหมฮะก็เลยขอแม่ไปตอนอายุ สิบสาม ครับ แล้วก็เริ่มเรียนชั้นมัธยม ศึกษาปีที่ ปีที่หก ปีที่ห้าฮะในช่วงแรกแล้วก็เรียนเตรียมภาษาด้วย ก็จบ ประถมใน โรงเรียนเอ่อมหัดดูไบอิสลามิกสคูลนะครับ แล้วก็ไปต่อ ในช่วงประถมและมัธยมนะ แล้วก็ไปต่อมหาวิทยาลัย เอ่ออัลกอซิมียะห์นะครับในช่วงหนึ่ง แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานอยู่ที่บริษัทเอ่อรอชิดันยาบรีกรุ๊ปนะครับที่ดูไบหนึ่งปีครึ่ง ครับผม